เรามาเริ่มที่เรื่องของเด็กชาย Milton กันนะคะ ซึ่ง Milton Hershey ค่ะ เขาเกิดในปี 1857 ในชุมชนเกษตรกรรมโคนมชนบทนะคะ ที่ชื่อว่า Derry Township ในรัฐเพนซิลเวเนียค่ะ แน่นอนว่าเกิดมายากจนเลยค่ะ เพราะตอนนั้นอ่ะพ่อของ Milton ทำอะไรก็เจ๊งไปหมดนะคะ ออกไปทำก็เจ๊งทำแล้วก็เจ๊งกลับมาเป็นคนที่มีไฟค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีวินัยแล้วก็ไม่ได้มีตรรกะเท่าไหร่ทำให้แบบไปเปิดธุรกิจปุ๊บทำอยู่ก็เลิกแล้วก็ เจ๊งจนกระทั่งตอนนั้นนะครอบครัว Hershey คือเกือบหมดตัวเลยค่ะ Milton ตอนอายุประมาณ 4 ขวบคือเป็นเด็กผอมแห้งแรงน้อยนะคะ แถมแม่ของ Milton เนี่ยก็คือยังตั้งท้องน้องอีกคนด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ลุงของ Milton มาเยี่ยมที่บ้านแล้วลุงก็เห็นว่าโอ้โหสภาพครอบครัวไม่ไหวแล้ว คุณลุงก็เลยชวนครอบครัวของ Milton ทั้งครอบครัวนะคะ ไปอยู่กับลุงที่ฟาร์มของลุงค่ะ และพอย้ายไปอยู่ที่ฟาร์มก็แทนที่พ่อของ Milton จะเลิกออกไปทำนู่นทำนี่ข้างนอก จะหันมาช่วยลุงทำฟาร์มหางานมั่นคงทางสถิติก็ไม่นะคะ คือพ่อก็ยังไปข้างนอกอยู่ดีค่ะ แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินกลับมาเท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่มีให้ส่งนะคะ จนกระทั่งแม่ของ Milton ก็คือคลอดน้องสาวออกมา ชื่อว่าเซเรนาเลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ แม่ก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงดูลูก2คนไปนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผู้หญิงตัวคนเดียวจนกระทั่งเซเรนาอายุ 4 ขวบ ตอนนั้นเซเรนาเป็นไข้ซึ่งหนักมากแล้วตอนนั้นแบบไม่ได้มีเงินเนาะเซเรนาเสียชีวิตค่ะ อันนั้นคือแม่ของ Milton เสียใจมาก แล้วมันก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พ่อกับแม่ของ Milton คือตัดสินใจเลิกกันเลย